DoiMaiDoi คลิปนี้อยู่กับเกม Legend of YMIR ในคลิปนี้ดอยจะพามาดูนะครับว่ามันมีสิ่งอะไรที่เราควรจะรู้ก่อนจะเล่นเกมนี้บ้าง เพื่อที่เราจะไม่พลาดในการเตรียมตัวที่จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ Global ที่กำลังจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูข้อมูลในคลิปนี้ได้เลยครับ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard จดทะเบียนในรูปแบบห้างหุ้นส่วนจำกัดถูกต้อง เติมถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมให้เลือกเยอะสามารถเติมเกมได้มากมายหลายเกม ใช้บริการได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเติมอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์ easycard.co.th หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook EasyCard Top Up รวมไปถึงสามารถแชทไลน์ไปสอบถามและก็เติมเงินได้ที่ @easycard.game หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัย 100% สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดบอร์ดเกมออนไลน์แต่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ แล้วก็ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ วันนี้ดอยขอเสนอ UgPhone บริการเช่าจอมือถือผ่านระบบคลาวด์ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดบอร์ดได้หลายเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Night Crow หรือว่าโยกัง และเกมอื่นๆอีกมากมาย ส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือแพ็กเกจ GVIP ซึ่งมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาทเท่านั้น แต่เราจะได้สเปคที่ดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยอย่าลืมไปตามกันนะครับ เรื่องแรกที่เราต้องรู้ไว้นั่นก็คือระบบอาชีพและก็ตัวละคร อาชีพในเกม Legend of YMIR จะมีให้เล่นด้วยกันอยู่ 5 อาชีพนะครับ ตัวละครในเกมนี้เนี่ยจะล็อกเพศนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราเลือกอาชีพอะไร เราจะไม่สามารถเปลี่ยนเพศได้ ตัวละครทั้ง 5 อาชีพก็จะมีอาชีพแรก Berserker ใช้ค้อนหรือว่าขวานรวมถึงโล่เป็นอาวุธ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครผู้ชาย อาชีพที่2นะครับ อาชีพ Skald หรือว่าพระในเกมนี้นะครับ จะใช้พิณหรือว่าฮาร์ปเป็นอาวุธ ตัวละครนี้เป็นตัวละครผู้หญิง อาชีพที่ 3 ก็คืออาชีพวอวาหรือว่านักเวทในเกมนี้นะครับ อาชีพนี้ก็เป็นตัวผู้หญิงอีกเช่นกัน อาชีพที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นอาชีพ Warlord ลักษณะก็คล้ายๆกับตัว Assassin นะครับ ใช้หอกคู่เป็นอาวุธ ตัวละครนี้เป็นตัวละครผู้ชาย แล้วก็ตัวละครสุดท้ายที่เพิ่งเข้ามาใหม่นั่นก็คือ Archer หรือว่านักธนูนะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครเด็กผู้หญิง ถ้าเพื่อนๆเลือกอาชีพไหนแล้ว เพศก็จะเป็นเพศนั้นไม่สามารถเลือกเพศได้นั่นเองนะครับ เรื่องน่ารู้เรื่องที่ 2 ก็คือระบบกาชา ระบบกาชาในเกมนี้จะมีอยู่ด้วยกันเบื้องต้น 3 แบบ นั่นก็คือกาชา Valkyrie กาชาสัตว์เลี้ยง แล้วก็กาชาพาหนะนะครับ กาชา Valkyrie หรือว่ากาชา costume เนี่ยมันก็จะเป็นกาชาที่แบบว่าไม่ล็อกอาชีพ ไม่ว่าคุณจะเลือกเล่นเป็นอาชีพอะไร การสุ่มกาชาเนี่ยมันสามารถออกได้ทุกหน้าออกได้ทุกอาชีพนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถสลับอาชีพเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ข้อเสียก็คือเราอาจจะเปิดกาชาได้ตัวที่เราไม่อยากได้ก็ได้ ระบบกาชาในเกมนี้ก็จะแบ่งออกเป็นระดับต่างๆนะครับ เริ่มจากพื้นหลังสีเทา พื้นหลังสีเขียว พื้นหลังสีฟ้า พื้นหลังสีแดง พื้นหลังสีทอง แล้วก็พื้นหลังสีม่วงนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ กาชามันไม่ได้ล็อกอาชีพ แต่ว่าเพศเนี่ยมันล็อกไว้นะครับ นั่นแปลว่าคุณเล่นอาชีพอะไร คุณก็จะได้เพศนั้นๆ ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้เลยนะครับ รวมถึงทรงผมแล้วก็หน้าตาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่กาชาให้มาเลยนะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ กาชาต่อมาก็คือกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับ ระบบกาชาสัตว์เลี้ยงก็จะแยกออกมาจาก costume นะครับ เป็นการสุ่มอีกหนึ่งแบบ ตัวสัตว์เลี้ยงก็จะถูกแบ่งระดับเหมือนกับตัว costume เลยนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่สีขาว เขียวฟ้า แดงทองม่วงนะครับ ซึ่ง status หลักๆของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะเป็นการฟื้นฟู mana รวมไปถึงการป้องกันต่างๆ แล้วก็กาชาแบบสุดท้ายนะครับ ก็คือกาชาสหายหรือว่ากาชาพาหนะนั่นเองนะครับ ในส่วนของใบกาชาพาหนะนะครับ มันจะสามารถเปิดออกมาได้เป็น 2 แบบ ซึ่งมันจะสุ่มออกมาเป็นสัตว์ขี่นะครับ รวมไปถึงสัตว์ล่อนนะ ก็คือจะเป็นภาคพื้นแล้วก็อยู่ในอากาศ ซึ่งการสุ่มเนี่ยมันใช้ใบกาชาแบบเดียวกันนะครับ ในส่วนของสัตว์ขี่นะครับ status ที่บวกหลักๆ ก็จะเป็นการป้องกันด้านต่างๆ รวมไปถึงน้ำหนักกระเป๋าสูงสุด แต่ในส่วนของสัตว์บินนะครับ status หลักๆ ก็จะบวกพลังโจมตีด้านต่างๆ รวมถึงความเสียหายด้านต่างๆ แล้วก็อีกหนึ่ง status สำคัญนั่นก็คือ คูณค่าประสบการณ์ในการฟาร์มนั่นเองนะครับ ซึ่งกาชาในแบบต่างๆ สามารถนำตัวซ้ำมาผสมเพื่อลุ้นให้เป็นขั้นต่อไปได้ แล้วก็การผสมล้มเหลวนั้นมันก็จะเก็บค่า stack การันตีนะครับ อย่างเช่นถ้าเราผสมจากสีฟ้าขึ้นไปสีแดงแล้ว fail เนี่ยการันตีจะอยู่ที่ 15 รอบ ผสมจากสีแดงขึ้นสีทองการันตีก็อยู่ที่ 15 รอบเช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เราจะผสมระดับสีทองขึ้นเป็นระดับสีม่วง จะมีการันตีอยู่ที่ 10 รอบนะครับ เรื่องน่ารู้เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่อง status ต่างๆ ในเกมนี้ status ต่างๆ ในเกมนี้เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับหลายเกม แล้วก็แตกต่างจากหลายเกมนะครับ เริ่มจากมาดูที่ตัวกาชา costume หรือว่าตัวอวตารเนี่ยจะไม่บวกความเร็วในการโจมตีนะ น่าจะเป็นเกมแรก ๆ เลยที่ไม่มีบวกความเร็วในการโจมตีทำให้ความแตกต่างของกาชาระดับสูงกับระดับต่ำเนี่ยจะอยู่ที่เรื่องความเสียหายต่างๆ หรือพูดง่ายๆก็คือแตกต่างกันที่ damage รวมไปถึงจำนวน skill ที่มันจะบวกเลเวลขึ้นมาเนี่ยตัวกาชาระดับสูงก็จะบวกเยอะกว่ากาชาระดับต่ำๆนั่นเองนะครับ อีกหนึ่ง status ที่ไม่มีในเกมนี้นั่นก็คือ Cooldown Reduction นั่นแปลว่า skill ที่เราใช้เนี่ยมันจะไม่สามารถลด cooldown ได้นั่นเองนะครับ แปลว่าอาชีพไหนที่มี skill cooldown นานๆ มันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะ มันไม่สามารถลดได้ อีกหนึ่งค่า status ที่หลายๆ คนกังวลแล้วก็ถามกันเข้ามามากมายนั่นก็คือการป้องกันในเกมนี้เท่ากับหลบหลีกหรือเปล่านะครับ เท่าที่เรามาหาข้อมูลจากสถานะการป้องกันทางกายภาพจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นการลดเสียหายจากการโจมตีเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้เป็นค่าหลบหลีก แล้วก็ในเกมนี้มันจะมี status การหลบหลีกอยู่แล้วนะครับ แปลว่าการหลบหลีกเนี่ยมันถูกแยกออกมาจาก defense เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอสุลต่านที่มีค่า defense เยอะๆ เราก็จะตีเขาเบานะครับ แต่ก็ยังตีโดนอยู่ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือไม่แน่ใจว่าไอ้ค่าหลบหลีกเนี่ยมันทำได้maximum ขนาดไหน ถ้ามันทำได้เยอะมากๆ เราจะตีสุลต่านโดนไหมอันนี้เราต้องไปสังเกตอีกทีตอนเกมเข้ามาให้เล่นนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องที่ 4 นะครับ นั่นก็คือระบบตัวละครรอง ในเกมนี้จะสร้างตัวละครได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แต่ละตัวค่อนข้างจะแยกกันอย่างเป็นเอกเทศ นั่นก็คือแทบจะไม่มีอะไรที่สามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ ถ้าสังเกตจากตัวละครหลักตัว Warlord ของผมตัวนี้ ก็จะเห็นว่ามี skin ไม่ว่าจะเป็นอวตารสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ขี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูตัวเงินที่ตัวหลักก็จะมีอยู่ที่ 3M กว่าๆรวมไปถึงอัมพันธ์เนี่ยก็มีอยู่ที่ 37,600 ทีนี้ถ้าลอง login เข้าตัวรองใน ID นะครับ แล้วก็ไปดูที่ตัวกาชาอวตารสัตว์เลี้ยง แล้วก็สัตว์ขี่จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรตามมาเลยนะครับ นั่นแปลว่าตัวอวตารตัวกาชาทั้งหมดเนี่ยมันแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ ถ้ามองเรื่องเงินแล้วก็เรื่องอำพันในตัวเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าไม่ตามมาเช่นกัน ถ้าจะให้เดานะครับก็คงมีแค่เพชรที่มันน่าจะแชร์กันใน ID นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้การเล่นตัวละครรองใน ID เดียวกันก็จะเป็นไปได้ด้วยความยากขึ้นมานิดนึงนะครับ เนื่องจากเราไม่สามารถเอาตัวอวตารหรือว่าสัตว์ขี่แล้วก็สัตว์เลี้ยงจากตัวละครหลักมาใช้ได้นั่นเองนะ เรื่องต่อไปเรื่องที่ 5 นั่นก็คือระบบ skill ของเกม Legend of YMIR จะเป็น skill โจมตีหมู่เกือบทุกอาชีพแล้วก็เกือบทุก skill นะครับ นั่นแปลว่าในการฟาร์ม skill ส่วนใหญ่จะเป็น skill โจมตีหมู่ ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือทุกอาชีพจะสามารถฟาร์มมอนในกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเรายังไม่ถึกพอเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียกมอนเข้ามารุมเรานั่นเองนะครับ อีกหนึ่งข้อก็คือ skill ทั้ง skill active และก็ skill passive ของทุกๆอาชีพเนี่ยมันจะสามารถอัพขั้นได้นะครับ ซึ่งการอัพขั้น skill บาง skill เนี่ยมันจะให้สถานะพิเศษขึ้นมาด้วย อย่างเช่น skill ของพา skill นี้นะครับ ถ้าเราอัพถึงขั้นที่ 8 เนี่ยจะสามารถทำการชุบเพื่อนได้ รวมไปถึง skill ของอาชีพธนู skill นี้นะครับ ถ้าเราอัพขั้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะให้ความสามารถการดูดเลือดเข้ามานะครับทำให้ตัวธนูแล้วก็อาชีพอื่นๆเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูเลือดได้เช่นกัน เรื่องต่อไปเรื่องที่ 6 นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ earn หรือว่าอย่างที่ทุกๆคนรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเกม Legend of YMIR เนี่ยมันมีระบบ NFT ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ เท่าที่ผมไปศึกษาระบบมาเนี่ยต้องบอกว่าระบบอาจจะค่อนข้างยุ่งยากสักหน่อยสำหรับมือใหม่ ถ้าดูจากแผนภาพในเว็บไซต์ของตัวเกมนะครับ มันจำเป็นต้องมี Material อย่างหนึ่งที่ใช้ที่มันได้มาจาก Mileage Shop ซึ่งถ้าดูจากแผนภาพ Mileage Shop เนี่ยมันได้มาจากการ staking เหรียญ SVMix กับ GVMix นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจะต้องไป staking ก่อนหรือเปล่า เราถึงจะทำการมิ้นของพวกนี้ออกไปขายได้ และแน่นอนนะครับ ตัวเกมบอกว่าของที่จะสามารถมิ้นออกไปขายได้ใน Legion Exchange เนี่ย มันจะต้องเป็นของระดับสูงเท่านั้นก็คือของระดับ Legendary ระดับสีทอง รวมไปถึงของระดับสีม่วงที่เป็นซีซั่นนะครับ ในส่วนข้อมูลตรงนี้อาจจะต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางทีมงานนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวดอยจะมาทำคลิปอย่างละเอียดให้ฟังกันอีกที แต่แน่นอนนะครับ อย่างน้อยเราก็ยังมีระบบตลาดกลางเหมือนเกมอื่นๆ ทั่วไปที่เราสามารถเอาของเข้าไปขายเป็นเพชรได้ อย่างน้อยเราก็สามารถ earn กันได้ด้วยการนำเพชรไปขายนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น 6 ข้อที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราจะเล่นเกม Legend of YMIR นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ